สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะวันนี้ เปิดสาขาที่สองร้านขนมไข่ของเราขนมไข่ใส่เนยเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่
เดิน
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
จ้าจ้าน้อง
เอา
เอ้ยน้อง
นมไก่ถุงหนึ่งครับ
ข้ารอตีรมก่อนน้องนะรอตีรมก่อนเอ้ย
หานมไข่เหรอ โรนโรน ถ่ายเร็วๆ
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวผิวดำนะน้องนะ ยิง
เอากี่ตุ้งน้อง
เอาถุงเดียวพอครับ
เอาตุ้งเดียวเหรอเฮ้ตุ้งเดียวเธอตุ้งเดียวเหรอเดี๋ยวแป๊บเดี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 ยวเธอเดี๋ยวเร็วเธอเดี๋ยวเร็วลูกน้อย
รอ อุ้ยร้อนไหมน้อง
ร้อนครับอากาศร้อนมากครับ
โอ้เด็ดเร่งเดี๋ยวไข่ดำไม่เดี๋ยวดำหมดน้องนะ
เดี๋ยวเร็วค่ะเอามาเลยใช่มันมากๆเลยใช่มากๆเลยใช่มากๆเลยเอาจ้าเอาจ้า
ไอ้นี่พี่แมวตังน้องนะ
เอาเลยใส่มาเลยใส่มาเลยเธอ
อ๋อ เก่งใจแล้วครับผม
ไอ้ไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ ตอนนี้อยู่ช่วงโปรโมชั่นน้องตาคนใจร้อยกินฟรี
เอาเลยเอาเลยยีล่อล่อเหล่าเธอปะนี้
ครับ ผมเก่งใจครับ
ไม่ปื้อน้อง
หายไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเฮ้ยเดี๋ยวอยู่บ้านไล่คนใช่ไหมเดี๋ยวพี่ฝากไปเลยฝากให้เมย์กันเอามาเลยเอามาเลย
มีเมเท้าอย่างเลยมันน้องเมเท้าอย่างอยู่ไหม
ก็ยังอยู่ครับ
ฮ่าเนี่ยเมตา
ยาละยา
ยะ
อย่ายัง
ก็ยังอยู่
ไอ้เดี๋ยวแป๊บเดียว
กันน้องนะ
ฝากไปเลย
ทำแป้งเพิ่มวานก็อยู่ไล่คน
เอาอี
ผมเก่งใจแล้วแล้วมาให้แบบนี้
ไม่ปลื้อไม่ปลื้อไม่ปลื้อแหมเอ้ยจิบจิบเจ้าเนี่ยเนาะ
ไม่ปื้อ เอ ออีนี่มักกับคนใจเป็นล้านล้านเนาะ
โรย เจ้าเนี่ยน้อยไป
โอ้
อยู่
ครับ
เซอร์เซ็ตยัง
เสร็จแล้วครับ
มาเลยนุ่มไก่อร่อยใช่ไหมจ้าร้อยใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
เขาอย่างนี้เธอ
อ๋อ แฟนครับ แฟนครับแฟนครับแฟน
ฮะ
ใกล้น้อง
แฟนครับแฟนผมเอง
โอ้ ตรงนั้นโดนมายืนตรงนี้นะมายืนตรงนี้น้องมายืนตรงนี้ก่อน
เออ
ยืนในข้าวตีข้าวตั้งซึ่งนี่
ใครนะใครเดี๋ยวใครนะใครนะ
แฟนผมครับ
นี่แฟน
ครับ
ที่บ้านยังใครเลยมั้ง
ยังมีญาติพี่น้องฟังแฟนด้วยครับ
หยาดหมากมานี่ตรงนี้ก่อนตรง ไอ้นี่หยาดเตอร์ก็ไม่ได้กินที่นี่
เอาแล้ว
มันฉันก็คงใจแม่เต้า
แล้วพอเต้าตัวยังอยู่เลยไหม
ยังอยู่
แล้วตัวมาเจอนุ่มไก่ปลูเรา
โอ้พอดีหมดเร็วนะ
โอ้
หมดแล้วหมดแล้วนี่เขาสั่งแล้วพี่
เตอ
ก้าหมดเร็วนะ
เขาสั่งแล้วเอา
จังกี่คนแล้วบอกว่าอย่ามาเจอร้านที่ลิงอยู่นั่นไม่กงลิงอันนี้ไม่ใช่ร้านนุ่มไก่แต่มาเจอปันนะไปกลับบ้านจะไปแดกกล้องมัน
แม่ไอ้เปรต ก
ไอ้ที่นี่
ว่ากูเป็นลิง
มึงอย่าเวนะ
เอออีลิง
ลูก
อยู่เราตัง อีมีควาย อีมีม้า
เราอยู่มันตรงไหนอย่าดักดูเด้อ
เหมือน
ถูกตรง